สวัสดีครับ พบกับร้าน ARM UTCC อีกแล้วนะครับผม วันนี้ทางร้านเราจะขอนำเสนอนะครับสำหรับเจ้า DUCATI Monster เจ็ดเก้าหก มาดูของแต่งและดูสภาพโดยรวมอันดับแรกเลยครับมีอะไรกันบ้างนะครับผมโคตรหล่อเลยเจ็ดเก้าหกคันนี้ปีสองพันสิบสี่ทะเบียนโอภาษีไม่ขาดนะครับอันดับแรกเลยครับบังไม้หรือชิวหน้าของเรานี่เองนะครับก้านเบรกก้านคลัตช์นะครับปรับระดับนะแล้วก็เป็นกระจกปลายแฮนด์บังโคลนหน้าเป็นคาร์บอนนะครับยางหน้าหลังเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่เลยนะฮะรถคันนี้ service เรียบร้อยน้ำมันเครื่องใหม่กรองใหม่ดูระบบอะไรเรียบร้อยแล้วนะฮะเจ็ดเก้าหกดูหลังดิล้อหลังโคตรสวยเลยฝั่งนู้นก็จะมีตัวฮับสเตอร์แล้วก็สเตอร์แต่งอยากโชว์จริงๆเลยท่ออาคาแท้นะครับแล้วเดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะเสียงโคตรดุเลยกันล้มด้วยนะครับผมอันนี้ถือว่าสีเสือสวยค่อนข้างสมบูรณ์เลยแหละมีครอบเบาะด้วยนะกันลงกันลื่นอะไรมีครบดูเลขไมล์กันเลยนะครับผมคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่นหกพัน นะครับขออนุญาตทำการสตาร์ทเลยนะฮะ และชึ่งเดียวโอ้โห ฟังเสียงดิ อ้าวไมล์อยู่นี่ <laughs> ฟังเสียงดิ โคตรหล่อโคตรหล่อ มาดูระบบไฟต่างๆกันบ้างเลยนะครับผมไฟเลี้ยวนี่ลีโซมานี่ <laughs> ของเล่นเยอะเหมือนกันนะซ้ายขวา อ่าไฟท้ายหลังเป็นไฟแต่งใช่ไหม อ่าซ้าย ขวาใช่ไหมไฟเบรก เบิ้ลยังดุดูฟังเสียงเดินเนี่ย ปับปุ๊บปับ ขออนุญาตดับเครื่องนะครับผมจัดไปครับผมสำหรับเจ้า DUCATI Monster เจ็ดเก้าหกรถปีสองพันสิบสี่ทะเบียนโอนภาษีไม่ขาดคันนี้นะครับ ห้าพัน จบทุกขั้นตอนผ่อนเพียง หกพันเจ็ดร้อยกว่าบาทสองปีเท่านั้นหรือจะเป็นราคาเงินสดนะครับเงินสดอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับผมสงสัยตรงไหนนะโทรมาสอบถามกันได้เลยนะครับศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ เก้าผมอาร์มจากร้าน ARM UTCC ดีละสายหรือจะดูตัวจริงกันได้นะครับรถอยู่สมุทรสาครพระรามสองใกล้กับวัดสามบรรท้ายนรสิงห์นะครับถ้ามาไม่ดูยังไงปักหมุดมาเลยร้าน ARM UTCC สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ไลน์ แอด แอด ARM UTCC อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับมีแอดมินตอบยี่สิบสี่ชั่วโมงและมาช่วยกันให้คะแนนด้วยนะครับว่าสวยของผมกับสวยลูกค้าสวยเดียวกันหรือเปล่าเต็มสิบให้เท่าไหร่ส่วนคันนี้จัดไปเลยครับท่อสภาพรถเอาไปเลยเก้าคะแนนนะครับผม แล้วยังหล่อเลยถ้าชอบคลิปนี้สนับสนุนร้านเล็กๆของเรารบกวนไลค์แชร์ subscribe ให้ ARM UTCC ด้วยนะครับ ARM UTCC ร้านเล็กสวิตใหญ่เช่นเคยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ